สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ในรถ บี เอ็ม อี สี่หก นะครับแหมกำลังเล่นจออยู่พอดีเลยนะครับ กับตัวจอระบบ Android ตรงรุ่นนะฮะเดี๋ยวเราดูเราไปดูหน้าตากันดีกว่านะครับ
จู่โจม
กำลังงงๆอยู่กำลังเล่นจออยู่เลยนะครับ อันนี้คือจอตรงรุ่นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูจอกันพอแล้วครับ มาดูที่จอกันนะครับอ่าฮะอันนี้คือจอตรงรุ่น <coughs> ตัว อี สี่หก นะครับ ที่เป็นระบบ Android นะฮะอันนี้ผมก็เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อกี้กำลังเล่น YouTube อยู่นะครับผมอันนี้เข้ามาก็ใช้งานได้เหมือนจอ Android ปกติเลยนะครับอ่าฮะเล่นได้เลยนะฮะ
รู้สึกเขาเป็นคนที่ไม่มีค่าเลย
เนี่ยครับ
บางทีเขาเขาซื้อข้าวกล่องมากล่องอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นไหมฮะ
ถามกลับไปเห็นข้าวกล่องเหลืออีกครึ่งกล่องทำไมทำไมพี่แอดไม่กินข้าวเขาบอก อีกครึ่งหนึ่งไว้กินตอนเย็น
ข้อดีคือมันเป็นจอตรงรุ่นนะครับ
รู้สึกสงสารเขามาก
ไม่ต้องไปทำหน้าอะไรเยอะแยะนะครับ ไม่ต้องไปซื้อกรอบสำเร็จ
เฮ้ย เขาออกมาใช้ชีวิต
นะครับ ก็คือใส่บล็อกเดิมของมันใช้งานได้เลยนะครับ สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้นะครับ ใช้งานในส่วนของแผนที่นำทางนะครับปึ๊บปั๊บอ่าฮะอืมโอเคนะครับปึ๊บปั๊บอ่าฮะถือว่าโอเคเลยนะครับจับพิกัดสิโอเคนะครับนี่สั่งงานด้วยเสียงนะฮะก็คือใช้งานได้ปกติเหมือนจอ Android เลยนะครับ ทุกอย่างก็คือ ถือว่าครบสมบูรณ์นะครับในตัวจอ บี เอ็ม แล้วก็ได้หน้าจอที่คมชัดขึ้นด้วยนะครับอ่าฮะ
ซีคอนสแควร์
ลองดูนะครับอ่าฮะจอ <laughs> น่าติดคำพูดผมไปแล้วนะครับ <coughs> ไม่ ซีคอนสแควร์อ่าโอเคนะครับ ก็ถือว่าสั่งงานด้วยเสียงก็ใช้ได้นะครับ ครบสมบูรณ์แบบนะครับ สามารถดาวน์โหลดแอปต่างๆเพิ่มเติมได้นะครับ ผ่าน Play Store เลยนะครับ เปลี่ยนแบ็กกง background ฟังวิทยุนะครับ ปกติวิทยุก็มีให้นะครับ คือวิทยุเป็นอนาล็อกนะครับ เอฟ เอ็ม คือปกติเลยนะฮะ กดเข้าไปเห็นไหมฮะก็ลาก <coughs> ก็คือมันคือจอ Android ดีๆเลยนะครับผม work นะฮะ
ภาคสี่ส่วนหน้าแถลงเหตุความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดยะลา
นะฮะ นี่แบบนี้นะครับ
คุณจิติไพฑูรย์รายงานค่ะ
ฟังเพลงผ่านจุก
นายปราโมทพลโฆษกกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าได้แถลงข่าวกรณีเหตุลอบวางระเบิดในพื้นที่อำเภอกาบังจังหวัดยะลา
ก็ใช้งานได้นะครับ กด home ออกมาก่อนนะฮะ ปั๊บ กดจุกปิดก่อนอ่าเล่นจุกนะครับปึ๊บปั๊บนะครับผม แล้วก็สามารถที่อ่านไฟล์หนังนะครับ พวก Full เอช ดี ได้ด้วยนะฮะ เนี่ยครับ อือหือ ปรับ ไหลลื่นอยู่ครับ ทัชสกรีนไหลลื่น แล้วก็มีในส่วนของการเพิ่ม กล้องมองหลังมานะครับผม เนี่ยฮะ เหยียบเบรกเข้าเกียร์ถอย นะครับ ก็ใช้งานกล้องถอยหลังได้นะครับ แล้วกลับมาระบบเติมรถ <coughs> ถือว่าครบครับ นี่ฮะ การใช้งานครบเลย ถ้าอยากได้ดิจิตอลทีวีก็ติดเพิ่มเข้าไป คันนี้ไม่มีเพิ่มนะ
ไม่มี
อ่าฮะ ก็คือถ้าอยากได้ดิจิตอลทีวีก็สามารถติดเพิ่มเข้าไปได้นะครับ ถ้าลูกค้าอยากดูทีวีก็ใส่เข้าไปหน้าจอถือว่าคมชัดเลยนะครับผม เพราะว่าหน้าจอเป็นคาปาแล้วนะครับ ทัชสกรีนไหลลื่น ดาวน์โหลดแอปผ่าน Play Store นะครับ นี่เราต้องไปลงทะเบียนก่อนเนอะ ต้องลง Gmail ก่อนถึงจะโหลดได้นะครับ ตรงส่วนนี้ก็ครบครับ ก็สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ ในจอที่เป็นระบบ Android นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นไหนก็แล้วแต่นะฮะ บี เอ็ม Benz นะครับ ต่างๆ เรามีทั้งหมดนะครับ จอที่เป็นระบบ Android หรือว่า interface ระบบ Android ต่างๆนะครับ ลองติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ Mirage Audio นะครับ สำนักงานใหญ่ศรีนครินทร์นะครับ เบอร์โทรครับ ศูนย์ สอง สาม แปด สาม สี่ ห้า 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 นะครับ ยังไงอย่าลืมติดตามผลงานของเรา ตลอดไปเลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมลาแล้วครับ สวัสดีครับ